You better love me again. You better love me again.
แล้วเก็บ A small key is inside of คุณได้รับกุญแจดินเหนียว เฮ้ย ถ้าหากยังมีอีกนี่กูรับไม่ได้แล้วนะ Annie จัดไป It feels like a plastic เอ๊ะ อ่านถูกวะ It handed ไม่รู้ Lock the door now the move แต่ what the hell is the walking to ฉันกำลังเดินไปไหน โอ้ ไฟดับอีก เกิดเชี่ยอะไรขึ้น ไปอย่างสุภาพนิดนึง This power get off นี่ไฟดับเหรอ ดูหน้าน้อง หน้าน้องแบบ เอ้ย จะบ้าตาย บ้าเอ้ย ฉันจะทำไงต่อ ถ้างั้น ฉันมีไฟ What if อะไรวะ โอ้ มีกล้องถ่ายรูป Crazy blindness <laughs> มันเป็นแสงแฟลชที่บ้ามาก แต่มันได้ผล เอาจริงๆ ตูมองอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ Alright let's keep going ถ้างั้นก็ไปต่อ โอเคไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้าขอโทษ <laughs> It's very dark here ที่นี่แม่งโคตรมืด I have got I said for maybe นะ lock the most that was เอา how to unlock the door ทำไงถึงจะปลดล็อกประตู กด shift to flashlight keep eye energy ให้ดู energy เอาไว้ แล้วก็กด shift เพื่อเป็นการ flashlight โอ้ โอ้ มีชาร์จไว้ The door control room กับ exit คิดว่าก็ค่อยๆไปแล้วกัน เอาตรงนี้ โอเค Is locked I think. Oh my gosh. เฮ้ย เสียงอะไรตกอ่ะ โอ้ ตูเกลียดการเล่นกับแสงอย่างเงี้ย แม่งมันทำให้ระทึกมากเลยอะ แบบไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่า แต่ยังดีไม่มีพื้นแตก เย้ โอ้ ฮะ What is this? นี่มันคืออะไร Door open somewhere คุณได้ยินเสียงเหมือนประตูที่ไหนปลดล็อก Let's go back here คือ เดี๋ยว ก็ให้กลับมาเหรอ นี่เจ้าทำอะไร ข้าละกลัวกลัว น้องเอ้ย แบบในสมองผมตอนนี้คือรวนไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรระหว่างเดินด้วยเถอะ โอเคไม่มี ไป รีบไป ฮะ ยังล็อกอยู่อีกเหรอ อ้าวงั้นให้ไปไหนอ่ะ โอ้ ตุ๊กเกลียดการเล่นแบบนี้ แม่งลำบาก เดินขึ้นไปแม่งถูกมุมจริง โอเค จริงๆถ้ามันไม่มืดมากแบบเมื่อกี้นี่ตู้โอเคนะว้ายเฮียอะไรนั่น หลอนเหรอ กูหลอนเหรอ โอ้ย <sighs> อะไรของเมืองเนี้ย โอ้ กูตายจากอาการหัวใจวายตายนี่แหละ เอ้าเขาไปไหนอ่ะ ยังจะตามมาอีกเนาะไม่กลัวโดนไอเผาเหรอ Is open now มันบล็อกแล้วในที่สุดหาที่อื่นโอ้ ดูไม่ปลอดภัยอยู่ดี กระจก โอ้ อะไรอ่ะ อันนี้คือโลก เก่าโลกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเหรอ สวัสดี ยังไม่ใช่ตอนนี้ ฮะ Not yet ยังไม่ใช่ตอนนี้คืออะไร อันนี้คือ a table has red brick on top คุณต้องการที่เอาไปไหม ใช่ คุณได้รับ โอ้ย เฮ้ย อ้าว ตัวละครบั๊กเหรอ โอเค ได้รับอีสีแดงแล้วไปไหนเนาะ เอาอย่างนี้ละกัน ทุกคน เอาเป็นว่าเราขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูกับยอดผู้ติดตามตกลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตามจริงๆนะครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อย เพราะว่าผมนั้นมีงานที่ต้องทำนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจากเมื่อก่อนที่ลงคลิปเป็น 10 คลิปเลยภายในอาทิตย์เดียว ตอนนี้ไม่น่าถึงแล้ว ผมจะพยายามหาเวลามาทำให้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย